GakuDesu เป็นเรื่องยากเหมือนกันนะ ที่ต้องขุดเอาความรู้สึกของตัวเอง เมื่อเกือบ สาม เดือนที่แล้วมาบรรยาย ผมดูเรื่องนี้จบไปก่อนที่จะตัดสินใจกลับมาทำช่องนี้ซะอีก แต่ผมรู้สึกว่าจะไม่ให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องนี้เลย ก็เกรงว่าจะพลาดโอกาสไปซะหน่อย ดังนั้นคลิปนี้ค่อนข้างจะต่างจากคลิปก่อนๆเล็กน้อยนะครับ เพราะปกติผมจะดูจบแล้วมาทำสคริปต์ทันที ไม่ก็ดูจบไม่นานเกินสัปดาห์แล้วค่อยมาเขียนสคริปต์ แต่เรื่องนี้ตั้งเกือบ สาม เดือนนะ จะเป็นยังไง ไปรับชมกันครับ ก่อนจะไปรับชมวิดีโอผมขอเวลาสักนิดนะครับ ตอนนี้ช่อง GakuDesu ของเรานั้นได้เปิดระบบ Membership แล้วนะครับ ซึ่ง Membership ของเราจะถูกเรียกว่าชาวเรียนนะครับ สิทธิพิเศษที่ชาวเรียนจะได้รับมีดังนี้ครับ ได้ชมคลิปใหม่จากช่องก่อนใคร Exclusive Content หรือชาวเรียน Only ได้สิทธิ์รับชม Saturday Live กับ Special Live ย้อนหลัง ได้รับป้ายกำกับหลังชื่อสุดเฟี้ยว และได้รับอิโมจิสุด cute ในการคอมเมนต์ในช่องนะครับ สมัครสมาชิกเพียง ห้าสิบ บาทต่อเดือนเท่านั้น ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมคลิปกันต่อได้เลยครับ ต้องบอกก่อนว่าตอนที่เรื่องนี้มันฉายใหม่ๆ ผมดูมันไม่ได้เลยจริงๆนะ ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีหรือว่าแย่แต่อย่างใด เพียงแต่ว่าผมนั้นไม่สามารถ move on ออกจากดงบราเธอร์ได้ครับ ด้วยความรักและผูกพันมาตลอด หนึ่ง ปี ดงมันเป็นเรื่องแรกและเรื่องเดียวเลยด้วยซ้ำที่ผมตามดูแบบ week ต่อ week ยันจบ ส่วนใหญ่เซนไตผมดูตามที่ฉายไม่เกิน สิบ ตอนก็ดองแล้วครับ มีดงนี่แหละที่เป็นเรื่องแรก แต่นั่นไม่ใช่ประเด็นครับ มาบอกเล่าให้ฟังเฉยๆ ผมก็เลยรู้สึกว่า เออ คิงโอเจอร์จะมายังไงก็ได้เลย ตามสบาย ผมไล่ตามมันถึงแค่ตอนที่ ห้า ครับ หลังจากนั้นก็ดองยาวจนจบ แต่ก็เห็นกระแสหน้าฟีดแทบทุก week ว่าเรื่องนี้มันยอดเยี่ยมแค่ไหน ถึงขั้นแซวกันเลยว่าทำทุกตอนให้เหมือนตอนจบ แต่เอาเข้าจริงมันก็ไม่ถึงขั้นนั้นหรอก แต่มันก็คือการเปรียบเปรยให้เห็นภาพรวมของเรื่องนี้ ซึ่งมันทำออกมาได้โคตรสุดยอดเลยครับท่านผู้ชม เล่าเรื่องได้เข้มข้นไปหมดทุกอย่าง การดำเนินเรื่องเอง การวางโครงเรื่องเองก็ทำออกมาได้สมบูรณ์แบบเข้าขั้น perfect ได้เลย ทุกอย่างที่ตัวเรื่องมันดำเนิน เราดูแล้วเรารู้เลยครับว่ามันผ่านกระบวนการคิดและการวางแผนมาแบบโคตรแยบยลในส่วนบทและการดำเนินเรื่องมันไม่สามารถตำหนิจุดไหนได้เลยจริงๆนะครับ และที่ผมมองว่าสิ่งที่มันทำให้เรื่องนี้สามารถเล่าออกมาได้เข้มข้นอย่างต่อเนื่องเลยก็คือ มันแบ่งออกเป็น สอง part แบบชัดเจนครับ หรือให้ยกตัวอย่างมันเหมือนมันทับออกมาเป็น สอง ซีซั่นนะครับ part แรกต้องรับมือกับอีกอย่างหนึ่ง part ที่ สอง ก็ต้องรับมือกับอีกอย่างหนึ่งแอบชวนให้นึกถึงกันดั้ม ดับเบิลโอ อยู่เหมือนกันนะเนี่ย ที่ถึงแม้ว่าจะทำออกมาเป็น สอง ซีซั่นแต่ว่าเนื้อเรื่องจบไปในตัว มีแค่บางอย่างที่ลากมาเล่าต่อในซีซั่นสอง ใช่ครับ คิงโอเจอร์ มันเป็นแบบนั้น part แรกก็เคลียร์ไปได้ในบางส่วน แต่ก็ใช่ว่าจะเคลียร์ไปได้หมด เพราะไม่อย่างนั้นคนมันจะไม่ตามไปดูต่อใน part ที่ สอง นี่คงเป็นครั้งแรกของเซนไตละครับ ที่มีการ time skip ระหว่างเรื่องแบบส่งผลได้ชัดเจน เรื่องก่อนๆก็จะมีแค่ time skip ในช่วงท้ายให้เห็นแบบชีวิต after war ของตัวละคร แต่เรื่องนี้มัน time skip เพื่อให้เนื้อเรื่องมันได้ไปต่อ ซึ่งผมมองว่าจุดนี้แหละที่ทำออกมาได้แปลกและแตกต่าง ในส่วนของ ซี จี ก็คงต้องพูดกันตามตรงว่า ถึงแม้จะทำออกมาได้อลังการงานสร้างแค่ไหน แต่มันก็มีหลายฉากหลายซีนที่เราอยากตีมือจริงๆ มันดูหลุดแบบน่าเกลียดเลยล่ะครับ แต่ถามว่ามันมีเยอะไหม มันก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ มันก็สลับปะปนกันไป ซีนไหนที่เนี้ยบก็เรียกได้ว่าเทียบเคียงกับหนังฮอลลีวูดได้เลยครับ แต่ก็เข้าใจว่ามันเป็นเรื่องแรกที่มีความทะเยอทะยานในการนำเข้าเทคโนโลยี ทะเยอทะยานในการรังสรรค์ทุกเทคนิคการถ่ายทำ เรียกได้ว่าเป็นซีรีส์ที่ทีมงานน่าจะคาดหวังกับอะไรหลายๆอย่างที่ไม่ใช่แค่กระแส ผมว่าหลังจากนี้ไปอีกหลายๆปี คิงโอเจอร์ นี้คงจะส่งอิทธิพลอะไรบางอย่างไปให้กับเรื่องหลังๆแน่ๆ ไม่มากก็น้อย มาพูดถึงเนื้อหากันบ้างครับ อย่างที่ผมบอกว่ามันจะไม่ได้แบ่งเป็นองค์เหมือนไรเดอร์ แต่เรื่องนี้มันจะแบ่งเป็น part ที่เห็นความแตกต่างได้ชัดเจนดังนี้ครับ บัคนารัก โดย ยี่สิบหก ตอนแรกจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับการต่อสู้ระหว่างมนุษย์กับบัคนารักครับ โดยเรื่องมันจะเล่าถึงที่มาที่ไปความเป็นมาของเรื่องราวในประวัติศาสตร์ของดาว จี คิว part นี้เราก็จะได้เห็นปมเรื่องกิระและตัวราเคลสเองครับ เรียกได้ว่าเป็นจุดชูโรงของ part นี้เลยก็ว่าได้ ส่วนตัวผมมองว่าการสู้กันระหว่างทั้งสองพี่น้องนี้ทำออกมาได้น่าดูและน่าติดตามกว่าสู้กับบัคนารักเองเสียอีก ด้วยความที่ว่ามันแบ่งออกเป็นสองเนื้อเรื่องอย่างชัดเจน ดังนั้นช่วงที่มันฉายใหม่ๆ มันก็ทำให้คนดูแปลกใจมากๆว่า เฮ้ย ทำไมมันเหมือนว่าใกล้จะจบแล้ววะ ร่างสุดยอดโผล่มาไวมาก หุ่นรวมร่างก็โผล่มาแล้ว และดูเหมือนสงครามกับบัคนารักเองก็ใกล้จะถึงจุดสิ้นสุดแล้วด้วย แล้วมันจะไปต่อยังไงเนี่ย ก่อนที่มันจะเฉลยว่า <laughs> มันมีต่อเว้ย ซึ่ง part ที่สองก็ทำออกมาได้ดีกว่า part แรกซะอีก แต่เดี๋ยวเราค่อยไปพูดถึงกันใน part ที่สองครับ โดยรวม part แรกถือว่าเป็น part ที่เขาปูบทตัวละคร สลับกับเล่าเรื่องออกมาได้ดี ขายของอะไรก็ดูไม่ยัดเยียด เพราะด้วยการที่มันเล่าเรื่องแบบเน้นจบไปก่อนใน part แรก เราจึงรู้สึกสนุกกับเนื้อหาของมันและ enjoy มากๆ ดูจบแล้วคุณสามารถพักไปก่อนได้ครับ ถือว่าเป็นจังหวะให้คนดูได้พักหายใจหายคอ หลังจากเครียดกับความเข้มข้นของมันมาตลอด ยี่สิบหก ตอน อูจูคิง and Five Jester พอจบ part แรกไปอย่างเข้มข้น part ที่สองเปิดมามันก็เอาเลยครับ กับการที่ให้เหล่าราชาของเราต้องมาพบเจอกับภัยระดับจักรวาล นั่นก็คือราชาอวกาศดักเดสและเหล่าตัวตลกทั้งห้านั่นเอง ถ้าคุณรู้สึกว่า part ก่อนหน้านี้ทำออกมาได้สนุกแล้ว part นี้ยิ่งทวีความสนุกขึ้นไปอีก ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นใน part นี้ คือมันเคลียร์ปมและปริศนาจากช่วงแรกได้แบบสะอาดหมดจดเลยทีเดียว พูดได้เลยว่าบัคนารักอะแค่น้ำจิ้ม เนื้อในของ คิงโอเจอร์ เลยก็คือดักเดสนี่แหละครับ มันคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทุกอย่าง part นี้มันไม่ต้องไปเล่าหรือปูบทอะไรให้ตัวละครอีกแล้ว มันเลยจัดหนักจัดเต็มใส่เราได้เต็มที่ตั้งแต่ตอนเริ่มเลย ถึงแม้ว่าจะมีจำนวนตอนที่น้อยกว่า part แรกแต่มันสามารถเล่าออกมาได้เลยโดยไม่ต้องห่วงเรื่องขายของหรือปูตัวละคร เพราะ part แรกเขาจัดการให้มันหมดทุกอย่างแล้ว การดู part นี้ก็จะเต็มไปด้วยความสนุกแบบสุดเหวี่ยง เข้มข้นขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเลยทีเดียว และบอกเลยว่าสามตอนสุดท้ายมันโคตรจะอลังการงานสร้าง ภาพรวมของ part นี้ไม่มีอะไรมาก นอกจากคำว่ามันยอดเยี่ยมจริงๆครับ มาถึง part ตัวละครบ้าง แต่ละคนก็มีมิติและบทบาทที่น่าจดจำกันทั้งหมด กิระฮัสตี้ถ้าไม่ติดว่ามันเบียวหัวเราะแบบฝืนๆนะ ผมมองว่าตัวละครกีฬานั้นทำออกมาได้ดีมีมิติมากๆ อาจจะไม่ใช่เรดที่ดีที่สุด แต่ผมก็มองว่าเขาก็ไม่ได้เป็นเรดที่แย่แต่อย่างใด บทจะหล่อก็หล่อ บทจะเท่ก็เท่ ปมปริศนาในเรื่องอดีตของเขา เรียกได้ว่าเป็นจุดพีคของเรื่องได้เลย และมันเฉลยออกมาได้แบบมี Impact มากๆครับ ภาพรวมผมชอบตัวละครนี้นะ แต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าชอบมากสักเท่าไหร่ ยันมะกัส นี่แหละครับบลูที่ผมชอบที่สุดแล้วในเซนไตซีรีส์ เท่ แยงกี้ ดูห้าวหาญแต่รักพวกพ้อง ทุกตอนที่อึนกุโซปามีบทเด่น ผมจะยกให้ตอนนั้นทำออกมาสนุกที่สุดเลย จัดอยู่ในแรงต้นๆของจำนวนตอนทั้งหมดอะตัวตนของยันมะเองก็ทำออกมาได้ดีมีเสน่ห์ครับ ตลกปั่นประสาท พอบทจะดีก็ดีดี พอบทจะเท่ก็โคตรเท่ ชอบครับ เอามงกุฎประจำสีน้ำเงินไปเลยสำหรับยันมะกัส ฮิเมโนะรัน น่ารักมาก แม่องค์หญิงของผม เอาจริงบทฮิเมโนะก็ใช่ว่าจะดีหรือมีบทเด่นมากมายอะไรขนาดนั้น แต่ว่าทุกครั้งที่เธอมีบทเด่น มันก็ทำให้ผมหลงรักเธอมากขึ้นเรื่อยๆ สไตล์ของนางจะเป็นแนวผู้ดีหน่อยๆ สำอาง ชนชั้นสูง แต่ก็มีความอ่อนโยน ห่วงใยประชาชน ชอบครับ รักเลย คากูรากิเดียโบสกิเป็นตัวที่ทั้งรำคาญและก็ชอบไปในเวลาเดียวกันแฮะ ยอมรับอะว่าช่วงแรกๆเบื่อกับการตีสองหน้าของมันมาก แต่พอปมทุกอย่างเคลียร์ เฮ้ย มันมีเหตุผลว่ะ และทำให้ผมชอบตัวละครนี้มากๆ ตลกด้วย ครบรสจริงๆครับตัวนี้ ลิต้า คานิสกา ผมรู้สึกว่าผมชอบลิต้าน้อยที่สุดแล้วแฮะ ด้วย character ที่เขาได้รับด้วยแหละ ถ้าใครชอบตัวละครสไตล์นี้ก็คือชอบไปเลยนะ เหมือนกับที่หลายๆคนชอบกัน ถึงผมจะบอกว่าชอบน้อยที่สุด ไม่ได้แปลว่าผมไม่ชอบลิต้านะครับ แค่ชอบน้อยกว่าทั้งห้าคนที่เหลือเท่านั้นเอง เจรามี่ บาซิเลียรี่ เป็นนักรบคนที่หกที่ทำออกมาได้ดีที่สุดคนหนึ่งเลยสำหรับเจรามี่ อดีตก็น่าสนใจ ปมของเขาก็ทำออกมาได้ดี บทบาทของเขาก็ต้องยอมรับเลยว่ามีบางตอนที่ผมต้องปรบมือให้กับเขาจริงๆนะ character ก็ทำออกมาได้ดีครับ เป็นคนที่ชอบพูดอ้อมค้อม จนบางทีคนอื่นก็ตามคำพูดของมันไม่ทัน เพราะมันคิดว่าคนอื่นจะต้องเข้าใจในความเจ้าบทเจ้ากรของมันแน่ๆ โดยรวมผมชอบตัวละครนี้มากครับ ลาเครส ฮัสตี้ เชื่อเหอะผมมองมันออกตั้งแต่แรกแล้วว่ามันไม่ได้ร้าย มันต้องมีเหตุผลอะไรสักอย่างหรือโดนใครชักจูงแน่นอน ณ ตอนนั้นพวกผมสันนิษฐานกันเอาเองว่าอาจจะเป็นทหารพิทักษ์ราชาทั้งสองคนที่เป็นคนชักจูงหรือเปล่า พอเรื่องมันเฉลยปมของลาเครส ในที่สุดตัวละครนี้มันก็เลิกทำตัวหน้าหมั่นไส้ได้สักที ถามว่าผมชอบเขามากขึ้นไหม ก็ไม่ขนาดนั้น เหมือนพอมันเฉลยปุ๊บก็ปล่อยจอยตัวละครนี้เลย มันไม่ค่อยมีบทบาทหรือเหตุการณ์อะไรที่ทำให้เรารู้สึกประทับใจกับตัวละครนี้ มีบ้างแหละ แต่ผมก็รู้สึกว่าทำออกมาไม่ได้มี Impact เท่าที่ควร โดยรวมแล้วก็ชอบแหละครับสำหรับลาเครส โกโลเกะ กูขอพูดถึงมึงหน่อยละกันไอพี่อ้วน น่ารำคาญมากของมากของมากของมากที่สุด หูเบาเหลือเกิน เชื่อคนง่าย โดนชักจูงง่าย ผมชักสงสัยนะว่าพี่โดนหลอกง่ายขนาดเนี้ย พี่มีชีวิตจนถึงตอนโตได้ไงวะเนี่ย โอเคแหละ มันต้องมีตัวละครแนวนี้อยู่แล้วสำหรับการเล่าเรื่องสไตล์ คิงโอเจอร์ ผมเข้าใจว่ามันขาดไม่ได้ แต่มึงช่วยพัฒนาการทางด้านสมองมึงสักหน่อยเถอะพี่ โดยรวมตัวละครเรื่องนี้ก็ทำออกมาได้ดีครับ ราชาทั้งหกนี้เรียกได้ว่าบทบาทเด่นดีกันทุกคน ต่างคนต่างมีอีโก้เพราะตำแหน่ง แต่สุดท้ายแล้ว ถ้าราชาของโลกไม่รวมเป็นหนึ่ง แล้วใครจะมาปกป้องโลกล่ะ ผมชอบ message ตรงนี้ของหนังมันมากๆเลยครับ ภาพรวม คิงโอเจอร์ ก็เป็นเรื่องที่ทำออกมาได้สุดยอดมากๆ perfect สุดๆ ใช้คำว่า peak ได้เปลืองมากๆครับสำหรับเรื่องนี้ ถ้าใครยังไม่ได้ดูคุณควรจะดูนะ ไม่ควรพลาดเลยด้วยประการทั้งปวง แต่ถามว่าข้อเสียของการเล่าเรื่องแบบนี้มันมีไหม มันมีครับ คือผมดูติดต่อกันแล้วมันเครียด เหนื่อย จนบางทีก็ท้อที่จะดูมันต่อ เอาง่ายๆว่าให้มีเรื่องแบบ คิงโอเจอร์ ติดต่อกัน สองสาม ปีผมก็ไม่เอาอะครับ มันดูไม่ไหวหรอก ผมก็เลย enjoy กับการเล่าเรื่องของบุนบูมเจอร์ไงครับ มันตัดรสชาติได้ดี แต่ถึงยังไงเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่โคตรดีครับ rank S แน่นอนสำหรับ คิงโอเจอร์ ทุกคนสามารถรับชมพากย์ไทยแบบถูกลิขสิทธิ์ได้ที่ช่อง YouTube การ์ตูนคลับ Channel นะครับ รักนะครับคุณนบ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับความรู้สึกหลังดูขบวนการจอมราชัน คิงโอเจอร์ ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้นะครับ ขอแค่คุยกันอย่างสร้างสรรค์ก็พอ และถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ GakuDesu ต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าเราจะมาทำคลิปอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย